สวัสดีครับ ผมช่างเกียงนะครับ จากร้าน พี เค In Shop ซ่อม computer เอกชัยบางบอนนะครับ วันนี้ผมจะมา อัปเกรด notebook ตัวนี้นะครับ มันเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาครับ เราจะใส่ตัวนี้นะครับ ssd นะครับ ขนาด สองร้อยสี่สิบ กิกนะครับผม เครื่องมันช้านะครับ เพราะ โอ เอส รุ่นใหม่ตัวนี้มันก็ค่อนข้างกินพลังงานเหมือนกันนะครับ การประมวลผล read write ของฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าตัวนี้มันช้ากว่าตัวนี้ประมาณสองเท่านะครับผม เราก็จะอัพเกรดกันโดยการใส่ Solid State ตัวใหม่ตัวนี้แทนของเดิมนะครับ มันประมวลผลค่อนข้างช้านะครับผม ไม่ปูดปาร์ตเหมือน ssd นะครับ ssd จะเร็วกว่า รุ่นนี้เราไม่ต้องถอดฝาหลังทั้งหมดนะครับ จะมีช่องให้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแรมนะครับ ส่วนด้านซ้ายน่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์ของเครื่องนะครับผม คลายน็อตตัวเดียวนะครับ น็อตตัวเดียว แล้วก็เปิดฝาครอบขึ้นนะครับอ่าจะเจอนะครับ เนี่ยครับฮาร์ดดิสก์ของเครื่องนะครับผม ก็มีน็อตล็อกอยู่สี่ตัวนะครับ ขันน็อตออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆเสร็จแล้วเราก็แกะฮาร์ดดิสก์ตัวเดิมออกมานะครับ ค่อยๆนะครับ ระวังสายตัวนี้หลุดหรือขาดนะครับ ค่อยๆ จับตรงนี้ไว้นะครับ จับตรงนี้ไว้ ขั้วไว้นะครับ แล้วก็ค่อยขยับนี้ออก โอเค เปลี่ยน ssd ใส่เข้าไปเลยนะครับ ขันน็อตด้านข้างสี่ ข้างละสองตัวเหมือนกันนะครับข้างนี้สองข้างนี้ก็สองนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ขั้วเข้าตามเดิมนะครับ กดเข้าไปให้มันสนิทนะครับ ปึ๊บ โอเค วางเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ยึด ล็อกเบ้า ตัวบังคับฮาร์ดดิสก์ไว้นะครับ Solid State ตัวเดิมนะครับ นะครับเรียบร้อยแล้วครับ อัพเกรดใส่ Solid State นะครับผม เสร็จแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เอาไปลงโปรแกรม ได้เลยนะครับเท่านี้เอง ส่วนช่องนี้น่าจะเป็น Memory RAM นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูสักนิดนึงครับ เป็นช่อง ใส่แรมนะครับ
ไปเข้าพร้อม
เนี่ยครับ จะมีสองช่อง อันล่างแล้วก็ตัวบน ส่วนใครจะอัพเกรดเพิ่มแรมก็ ซื้อมาอีกตัวก็ใส่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีสองสล็อต โอเคนะครับ เปิดดูเฉยๆนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อัปเกรด notebook ใส่ ssd นะครับ